สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงครึ่งเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้วันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมมดิษฐ์ประทุมตะนะครับมาดูภาพรวมบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาบ้างครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเซ็นเด็กไทยยังคงสามารถยืนอยู่แถวๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก จุดได้วันนี้เปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานะครับยังคงเห็นเซ็นเด็กไทยทะยานขึ้นไปต่อนะครับตาม sentiment เดียวกับภาพรวมของตลาดในภูมิภาคเอเชียและรวมไปถึงตลาดหุ้นของฝากฝั่งสหรัฐนะครับวันนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดแปดแปด จุดนะครับในขณะที่จุดต่ำสุดวันนี้มีการปรับตัวลดลงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรียกว่าเกือบตลอดในช่วงครึ่งเช้ายังคงอยู่ในสัญญาณของแดนบวกเกือบตลอดครึ่งเช้านะครับบรรยากาศล่าสุดของ SET Index ไทยในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาตอนนี้ SET Index ไทยยังคงยืนอยู่ในแดนบวกนะครับบวกขึ้นมาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง จุดเรียกว่าห่างจากจุดสูงสุดในระหว่างวันวันนี้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นปิดตลาดครึ่งเช้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่ารอบสัปดาห์นี้ใกล้หยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เต็มทีและดูเหมือนว่ามูลค่าจะค่อนข้างน้อยลงพอสมควรนะครับ SET Index ไทยปิดในช่วงครึ่งเช้ากับมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทครับขยับมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันต่อนะครับห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดในวันนี้นำมาด้วย True นะครับบวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สิบสามบาท สิบ สตางค์นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวที่บวกขึ้นมาแรงแล้วก็ดันดัชนีขึ้นมาได้อยู่ที่ทางปตท.นะครับวันนี้บวกขึ้นมาถึง สิบ บาทนะครับหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทครับส่วน ไอ ที ดี ครับตามมาเป็นอันดับสามนะครับบวกขึ้นมาได้ ยี่สิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด แปดบาท สิบห้า สตางค์ ซี พี โอ นะครับบวกขึ้นมาได้ สอง บาทนะครับราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสองบาท ยี่สิบห้า สตางค์และก็ตัวสุดท้ายครับ เค-Bank บวกขึ้นมาได้ สาม บาทวันนี้ยืนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ บาทครับฉะนั้นจะเห็นบรรยากาศในช่วงครึ่งเช้าไม่ว่าจะเป็นมูลค่าการซื้อขายที่เบาบางลงแต่ว่าเซ็นเด็กไทยส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในแดนบวกแล้วก็การซื้อขายวันนี้ห้าอันดับหลักทรัพย์ก็อยู่ในแดนบวกทั้งนั้นภาพรวมของเซ็นเด็กไทยหลังจากนี้ในช่วงครึ่งบ่ายนี้วางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดัชนีเบื้องต้นยืนขึ้นมาแถวๆระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดแล้วนะครับคุณวิกิตครับหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับ
ก็แนวโน้มของการขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณแนวต้านนะครับที่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
แถวนี้เนี่ย ระยะสั้นๆอาจจะมีแรงขายแล้วกำไรอยู่บ้างนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนัก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเรามองจากตัวของหุ้นเองเนี่ยถ้าดูจากรายตัวนะครับก็ยังคงพบว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยยังค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานอยู่นะครับแล้วก็หลายตัวเนี่ยลงมานะครับราคาหุ้นลงมาแรงมากแล้วก็พื้นฐานเองกับกำไรคาดการณ์เนี่ยมันไม่ได้มีดาวไซด์หรือว่ามีโอกาสที่จะปรับกำไรลงเนี่ยมีน้อยมากนะครับ หุ้นแบบนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะยังคงอยู่ในด้านของการเลือกซื้ออยู่นะครับหรือว่า
ครับ
selective buy ได้อยู่นะครับในด้านตรงกันข้ามเช่นเดียวกันนะครับ หุ้นบางตัวที่ค่อนข้างที่จะ fully value หรือเต็มมูลค่านะครับผมคิดว่าราคาหุ้นเองอาจจะมีการขยับขึ้นแต่ก็คงไปได้ไม่ไกลนะครับหุ้นที่พูดถึงเนี่ยในเรื่องของตัวที่ under value อยู่นะครับก็อย่างยกตัวอย่างพวกตัวในกลุ่มบ้านนะครับหลายๆตัวนะครับอย่างวันนี้เนี่ยในตัวของ แอล พี เอ็น เอ่อเราก็ออก paper อัปเดตเหมือนกันแล้วก็มองในเรื่องของตัวกำไรในปีนี้เนี่ยที่ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อ backlog ที่รอโอนเนี่ยมัน secure รายได้ไปแล้วประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่ดิ่งลงมาเนี่ยเอ่อประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เป็นการสะท้อนในเรื่องของตัว ความวิตกกังวลถึงแนวโน้มผลประกอบการหรืออะไรไปแล้วเยอะเหมือนกันนะครับราคาหุ้นเองก็เริ่มนิ่งละนะครับผมคิดว่าหุ้นแบบนี้ก็เริ่มซื้อได้เอ่ออย่างที่เรียนด้านตรงกันข้ามหุ้นที่เต็มมูลค่านะครับอย่างเช่นพวก
ครับ
เอ โอ ที หรือว่าปูนใหญ่พวกเนี้ยนะครับอัพไซด์มันเหลือด้านบนอีกไม่เยอะนะครับก็คิดว่าราคาหุ้นน่าจะไปต่อได้ไม่ไกลนะครับวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกลยุทธ์ครับที่อาจจะเลือกหุ้นนะครับพิจารณาเป็นรายตัวไปตามในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานตัวไหนที่ยัง
อืม
under price อยู่ก็อาจจะเหมาะในเรื่องของการซื้อหรือสะสมซื้อได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามองกันในเรื่องปัจจัยในต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยในประเทศสัปดาห์นี้
ครับ
ผมว่า เรื่องลบไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรลบนะครับเท่าที่ดูนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆเนี่ยอย่างในตัวของพวกอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่แนวโน้มเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ชะลอลงนะครับอ่อนแอลงอย่างเช่นเงินเฟ้อก็ยังคงติดลบนะครับมันเป็นตัวที่สะท้อนว่านโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายของฝั่งยุโรปหรือตะวันตกหรืออเมริกาพวกนี้ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะครับในเรื่องของตัวปัจจัยในประเทศนะครับผมว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็น่าจะเริ่มกระเตื้องขึ้นในกลุ่มพวก
ครับ ครับ
ที่ลิงก์กับเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะว่าในเรื่องของ การออกข่าวหรือว่าการพูดถึงการเบิกจ่ายงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมีมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้วก็อื่นๆนะครับแล้วก็มีการพูดถึงงบ บริหารจัดการน้ำนะครับที่อาจจะเบิกจ่ายในระยะสั้นได้เร็วนะครับแล้วก็วางเป้าเนี่ยอย่างทางสำนักบริหารนี่เองก็วางเป้าว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเบิกจ่ายในในช่วงนี้น่าจะทำได้ไม่น่าจะผิดเป้านะครับผมว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวหนึ่งที่กระตุ้นหุ้นไทยได้เหมือนกันนะครับเพราะทุกคนที่ผ่านมากลัวกันว่าเศรษฐกิจจะไม่ฟื้นนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจจะชะลอลงถ้ารัฐบาลเนี่ยเบิกจ่ายได้ช้าซึ่งเท่าที่ดูจากในเรื่องของตัวการทยอยเบิกจ่ายเนี่ยมันอาจจะดูแล้วดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยลบที่มีอยู่เรื่องเดียวในตลาดหุ้นไทยก็คือคนกลัวกันว่าจะมีการปรับลดคาดการณ์กำไรลงนะครับแล้วจะปรับลงมาสักเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นผลลบกับในเรื่องของตัวอัพไซด์ของหุ้นไทยแต่ถ้ามองแบบนี้เนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะครับเพราะว่าเริ่มเห็นการเบิกจ่ายแล้วก็ตัวที่กระตุ้นเศรษฐกิจก็เริ่ม
ครับ ครับ ครับ
จะเห็นสัญญาณที่ที่ดีขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องของเศรษฐกิจไทยเพราะฉะนั้นการปรับลดกำไรลงในรอบนี้ถ้าสะท้อนไปในตลาดแล้วหมดนะครับหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าตลาดก็พร้อมที่จะมีโอกาสในเรื่องของการเล่นในภาคของการฟื้นตัวได้นะครับกรอบการเคลื่อนไหวของเดือนเมษาเนี่ยนะครับถ้ามีการย่อลงมานะครับหรือไซด์เวย์ก็แล้วแต่น่าจะมองเป็นจังหวะในการสะสมหรือซื้อหุ้นเป็นรายตัวนะครับเพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะ bottom นะครับแล้วมีโอกาสดีดกลับได้นะครับถ้าเรามองกันในรอบนี้หุ้นที่น่าจะนำตลาดขึ้นแน่นอนครับในเรื่องของกลุ่มน้ำมันนะครับแล้วก็กลุ่มบ้านกลุ่มแบงค์นะครับน่าจะเป็นตัวที่
ครับ
lead index นะครับเพราะว่าถ้ามองกันแล้วเนี่ยในเรื่องของกลุ่มน้ำมันหลายคนก็มองกันว่ามันน่าจะ bottom ในช่วงไตรมาสที่สองเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็ไตรมาสที่สองแล้วนะครับโอกาสที่จะมี downside ลงต่อก็น่าจะ limit อาจจะทำให้มีแรงถูกเอ่อจะอาจจะทำให้หุ้นพวกนี้ถูกซื้อคืนได้ในระยะสั้นๆในกลุ่มแบงก์ก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็อาจจะมีแรงซื้อคืนในลักษณะของการรอขึ้นเครื่องหมาย
ครับ
เอ็กซ์ ดี นะครับก็เลยคิดว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นก็เลยอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นในลักษณะของการซิกแซกขึ้นอาจจะมีย่อบ้างแต่ย่อลงมาก็น่าจะเป็นโอกาสในการเลือกซื้อหุ้นเป็นรายตัวครับ
ช่วงของ downside ในการปรับลดลงค่อนข้างลึกไหมครับคุณวิกิตครับสำหรับการปรับลดลง
แนวรับในสัปดาห์นี้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มน้ำมันนี่น่าสนใจอยู่ไหมครับเพราะว่าราคาวันนี้ก็เห็นสัญญาณการปรับขึ้นทั้งราคาน้ำมันดิบก็ตามหรือแม้แต่ในกลุ่ม
โอเค ได้ครับ trading ได้ครับในกลุ่มนี้เพราะอย่างที่เรียนครับว่ามันลงมาแรงแล้วก็ลึกมากอาจจะมีแรง
ครับ
cover short จากการที่ทุกคนมองน้ำมันมันอาจจะ bottom ในไตรมาสนี้นะครับก็แนะนำเป็นตัวสผไปเลยนะครับ
ครับ ปตท.สผ.นะครับ อันนี้รวมถึงได้อานิสงส์จากกลุ่มของโรงกลั่นด้วยไหมครับ หรือว่าได้เฉพาะในกลุ่มของพลังงานอย่างเดียวครับ
เล่นตัวที่ลิงก์กับไอตัวของน้ำมันโดยตรงมาเลยครับหรือใครอยากจะชอบตัวปตทแม่ก็เล่นแม่ไปเลยครับเพราะอาจจะมีข่าวเรื่องของการเอ่อ
ครับ อืม
divestment หรือว่าการเอาหุ้น บริษัทลูกเข้าเข้าจดทะเบียนอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้นะครับ
ครับความน่าสนใจของตลาดในช่วงนี้ถ้าดูเทียบจากในเรื่องของค่า พี อี ยังคงน่าสนใจอยู่ไหมครับ
เทียบกับอะไรนะฮะ
ค่า พี อี ครับ
อ๋อโอเคถ้ามองจากดัชนีนะครับ พี อี บ้านเราก็ก็ดูจะสูงนะฮะเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาแต่ผมว่าบ้านเราเนี่ยมัน
ครับ อืม
deserve หรือว่ามันมันสมควรนะฮะที่จะเทรดพี
ครับ
อี สูงแล้วล่ะผมว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัว structure change นะฮะที่
ครับ
ที่ฝรั่งเรียกว่า new normal นะครับเราอาจจะกลายเป็นตลาดที่เทรดในระดับ พี อี สูงเหมือนกับ ไม่เหมือนกับเมื่อในอดีตละนะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัว
ครับ
structure แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้เอ่อถ้าดูจากกำไรแล้วนะครับดูกับ พี อี แล้วมันก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะยืนระดับสูงอย่างนี้ต่อไปไหมมันก็มีนะครับ
ครับ อืมฉะนั้นก็เป็นในเรื่องของลักษณะของโครงสร้างหรือการเทรดที่น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
อืมใช่ครับก็ลองดูแล้วกันครับผมว่าหุ้นบางตัวที่ลงมาเทรดกัน พี อี แปดเก้า เท่า
อืม
ก็ก็ก็ยังซื้อได้นะครับอย่างพวก แอล พี เอ็น อย่างศุภาลัยอะไรพวกนี้ก็ลองสะสมดูแบงก์เนี่ยก็จะมีพวกกรุงไทยมี บี บี แอล อะไรพวกนี้นะครับที่ พี อี ประมาณแปดเท่าเก้าเท่าเจ็ดเท่าด้วยซ้ำบางตัวก็น่าซื้อครับ
ครับได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ยังคงมองภาพนะครับเอาแนวรับในช่วงนี้ก่อนนะครับ หนึ่งพัน พันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับในขณะที่แนวต้านด้านบนแน่นอนว่าผ่านจากระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ที่วันนี้ขึ้นไปแล้วนะครับจะเริ่มเห็นสัญญาณของการเทขายกำไรบางส่วนออกมาเพื่อเป็นการขายแล้วกำไรไปก่อนฉะนั้นในเรื่องของการปรับลงไปก่อนหน้านี้ที่ลงไปลึกแล้วก็ค่อนข้างแรงพอสมควรจะเริ่มเห็นนะครับในกลุ่มที่น่าสนใจคุณวิกิตแนะนำเป็นกลุ่มบ้านนะครับแนะนำเป็นตัว แอล พี เอ็น แล้วก็รวมไปถึงศุภาลัยในขณะที่กลุ่มแบงก์เหมือนกันลักษณะของ พี อี ที่มีการปรับตัวลงไปค่อนข้างต่ำแนะนำเป็นตัวของ เค ที บี แล้วก็รวมถึง บี บี แอล นะครับแต่ถ้าใครจะเล่นกับการอ้างอิงโดยเฉพาะกลุ่มของพลังงานหรือน้ำมันยังคงมองตัวแม่ของทางปตท.นะครับแน่นอนว่าน่าสนใจสำหรับราคาเพราะว่าวันนี้ก็สามารถดันดัชนีขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงลักษณะของการ trading ก็มองเป็นตัวของปตท.สผ.ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับใครที่ติดตามไม่ทันติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจเช่นเดียวกันครับส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดินทร์ ประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ